อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม GG โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ หลังจบเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่แมนยูบุกมาแพ้อาร์บีไลป์ซิกไป3-2 ตกรอบแบ่งกลุ่มลงไปเล่นยูโรปาลีกแทน มันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆเรดเดวิลมากมายกับผลการแข่งขันที่กลับมาวนลูปแบบนี้ ซึ่งการหาสาเหตุว่าเพราะอะไรแมนยูของพวกเขาถึงวนอยู่กับโคจรแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา ขอบสนาม special เรื่องเฟียวเลียวมาเล่าวันนี้นะครับผมจะขอมาจับกระแสความเห็นส่วนใหญ่ซึ่งแบ่งออกหลักๆได้เป็น2กลุ่มดังนี้เริ่มจากกลุ่มแรกเลยนะครับผมเป็นกลุ่มที่แฟนผีที่มองว่าโอเล่กุนนาโซชาเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ปีศาจแดงขาดความสม่ำเสมอจมอยู่กับฟอร์มการเล่นที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายซึ่งไอความผิดพลาดหลักๆเลยนะครับผมที่ผ่านมาก็คือการวางแผนการเล่นของทีมหากเราไปเจาะสังเกตดีๆนะครับจะรู้ว่า10นัดหลังสุดของแมนยูทุกนัดพวกเขามีการเปลี่ยน formation ผลัดไปผลัดมาแต่ละนัดมากมายไม่เคยซ้ำเดิมพอแผนไหนแม่งเริ่มถูกจับทางได้นะโอเล่ก็เริ่มเปลี่ยนไปมาเดี๋ยว 4-2-3-1 บ้างล่ะเดี๋ยวแผนหลัง3บ้างล่ะบางทีก็ 4-3-1-2 ทำให้ทัพปีศาจแดงนะครับยังดูเหมือนไม่มีแผนที่ลงตัวกับเขาเสียที่แม้หลักๆจะใช้ 4-2-3-1 ก็ตามยกตัวอย่างในเกมล่าสุดที่โซชากล่าวก่อนเกมไว้เป็นเบ้นเป็นหนานะครับว่าพวกเขาหวังว่าผลชนะไม่ได้กะมายันเสมอเพื่อเข้ารอบแต่พอเริ่มเกมกลับมาในแผนหลัง3พร้อมวิงแบ็กช่วยเสริมอีก2คนจัดวางกองหน้าเพียง2รายแค่นี้แม่งก็พอรู้แล้วนะครับว่ากุนซือชาวนอร์เวย์ผู้นี้ไม่ได้ตั้งใจมาวัดเกมรุกเลยสักติดซึ่งไอการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้แหละครับมันส่งผลในทันทีแมนยูเสีย2ประตูแรกอย่างรวดเร็วและมาจากความผิดพลาดของตำแหน่งเกมรับที่ดูสับสนมึนงงพอครึ่งหลังเปลี่ยนกลับมาใช้หลัง4ก็ยังโดนโจมตีจากริมเส้นส่งผลให้เสียประตูเหมือนเดิมหากไม่นับว่าเป็นความผิดพลาดจากการเปลี่ยนแผนการเล่นบ่อยๆจนทำให้นักเตะสับสนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะมาจากแท็กติกของพี่โอเล่นี่แหละครับที่ทำให้ซีซั่นนี้ปีศาจแดงมีจุดบอดเรื่องเกมรับเวลาโดนโจมตีจากบอลโยนบอลสวิตช์ข้ามฟากของอีกฝ่ายโดนตลอดและที่สำคัญนะครับแท็กติกการยืนเกมรับของฟูลแบ็กวิงแบ็กที่มักหุบเข้ามาทับกับเซนเตอร์แบ็กและปล่อยฝั่งตรงข้ามครอสแบบโล่งๆซึ่งไอเรื่องแท็กติกและก็แผนการเล่นนี่แหละครับผมเป็น2จุดสำคัญที่อาจจะส่งผลให้ผีแดงของโซชานี้มีจุดบอดเรื่องฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอซึ่งตอนนี้นะครับผมถึงขนาดที่ว่าริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานที่หนุนพี่แกมาตลอดก็เริ่มจะออกมาติถึงเรื่องนี้โดยริโอมองว่าแมนยูไนเต็ดชุดนี้ไม่มีแผนและกลยุทธ์ที่จะพาสโมสรสร้างผลงานแบบสม่ำเสมอได้พร้อมเตือนให้ลบภาพปีศาจแดงทัพรุ่นพี่ที่เล่นกันมันและดุเดือดเพราะจริงอยู่ที่ผลการแข่งขันอาจจะเร้าใจแต่ทว่ามันไม่ได้นำมาถึงความสม่ำเสมอเลยสักนิดเดียวซึ่งหลังจากพี่โซชาพาแมนยูตกรอบแบ่งกลุ่ม UCL ทำให้เขานะครับเป็นกุนซือคนแรกที่พาทีมจากเกาะอังกฤษแพ้ 6 จาก 10 เกมแรกที่คุมรายการนี้แต่ทว่ามันก็ยังมีแฟนๆเรดเดวิลหลายคนนะครับที่เห็นต่างในเรื่องนี้และก็มองว่าตัวนักเตะเองต่างหากที่ทำให้สโมสรแมนยูมีผลการเล่นที่วนลูปแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นแบบตกคู่พวบของเหล่าแนวรับแอรอน วานบิซาก้าแบ็คขวาที่ซีซั่นนี้เล่นอย่างกับคนละคนในซีซั่นที่แล้วหลุดตำแหน่งแม่งทุกแมตช์โดนเจาะในตำแหน่งกราวขวาบ่อยมากดาบิด DKR ที่หลายคนกังขาว่าอาจเลยจุดพีคมาแล้วพ่วงกับฟอร์มการเซฟที่ดูตกลงไปอย่างมากจนตอนนี้นะครับผมเว็บไซต์สถิติฟุตบอลอย่าง WhoScored จัดคะแนนเรตติ้งของนายด่านชาวสเปนอย่าง DKR อยู่เพียง 6.19 ซึ่งตอนนี้นะครับต่ำเป็นอันดับที่ 21 ของทีมแมนยูเลยแหละครับหรือว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรับที่ตัวแพงสุดในโลกหลังจากมีปัญหาปมดราม่ามากมายก็ยังกลับมาคลำฟอร์มแกร่งไม่ได้สักทีส่วนแนวรับคนอื่นอย่างลินเดเลิฟนะครับก็ไม่ดีเดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วลุคชอก็ดูเป็นพัฒนาแถมยังเจ็บบ่อยอีกต่างหากซึ่งไอฟอร์มการเล่นของแนวรับเหล่านี้นะครับผมค่อนข้างเละเป็นขี้ในเกมล่าสุดวันบิซาก้าพลาดแล้วพลาดเล่าพลาดแม่งอยู่ในไอสัตว์พลาดจนปล่อยให้แองเจลินโยนะครับได้ฉายแสงโชว์ฟอร์มเด่นยิง1แอสซิสต์อีก2ได้เลยส่วนแม็กควายก็ตัดสินใจพลาดในลูกที่3และ DKR อาจทำอะไรไม่ได้มากนักจากจังหวะที่โดนแต่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าพี่แกแทบไม่ช่วยออกมาตัดบอลเลยจากจังหวะที่เสียทางนี้นะครับตำแหน่งแนวรุกและกองกลางก็โดนโจมตีอยู่อย่างแรดฟอร์ดที่วันนี้ทำอะไรก็ดูไม่เป็นใจติดติดขัดขัดซัดซัดแม่งมั่วออกไปหมดแต่ที่พีคสัสคืออองโตนี่มาซิยาวครับผมที่เจ็บและไม่ได้ลงในเกมนี้ก็โดนหางเหล่ไปด้วยจากฟอร์มการเล่นที่ห่วยจัดประหลัดบอกยิงออกปล่อยหมูหกจนทำให้ทีมพลาดแพ้อิสตันบูลในเดือนก่อนอย่างไม่น่าให้อภัยแต่กระนั้นนะครับยังมีบุรุษคนหนึ่งที่ไม่สามารถโยนความผิดให้เขาได้เลยนั่นก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดส playmaker เจ้าของรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสโมสร5สมัยต้องบอกนะครับผมว่าผู้ชายคนนี้ยังคงฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในนัดที่เพื่อนแม่งฟอร์มออกทะเลเกมนี้นะครับพี่แกมีสถิติสัมผัสบอลมากสุดในสนาม 93 ครั้งเรียกฟาวล์ได้ 6 ครั้งง้างยิงมากสุด 5 ครั้งสร้างโอกาสมากสุด 4 ครั้งและก็เข้าปะทะมากสุดในเกมการแข่งขันที่ 3 ครั้งท้ายที่สุดนะครับผลงานแบบวนลูปของแมนยูหากจะบอกว่าเป็นความผิดหรือสาเหตุมาจากอะไรคงไม่มีใครบอกชัดหรือระบุได้ถูกแบบ 100% เป็นแน่เพราะฟอร์มการเล่นของทีมทีมหนึ่งนะครับมันมาจากปัจจัยทุกส่วนของสโมสรเลยซึ่งทางโอเลกุนนาโซชาเองก็ดูมีขาเก้าอี้ที่แข็งแรงกับสโมสรอยู่หลังก่อนหน้านี้ CEO อย่างเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับออกโรงมาหนุนหลังแถมยังเตรียมแผนให้โอเล่เสริมทัพในซัมเมอร์หน้าอีกดังนั้นแล้วตอนนี้แฟนๆปีศาจแดงแมนยูคงทำได้แค่สวดมนต์ภาวนาไม่ถึงขนาดต้องท่องคาถาชินบัญชรแค่เอาใจเชียร์ติดตามผลงานของสโมสรในซีซั่นนี้ว่าโซชาและเหล่าลูกทีมจะสามารถพาออกวงจรอุบาทไปได้หรือไม่เอาง่ายๆเลยครับแค่เกมหน้าที่พวกเขาจะทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับเรือใบสีฟ้าในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์นี้เที่ยงคืนครึ่งและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ